คะ
ยากยาก
ถ้าอยากหายพระคุณเจ้าก็ต้องตั้งใจเองว่า จะโกรธอีกไหม
อืม
เนี่ยถาม จะโกรธอีกไหมคะ
ไม่โกรธแล้ว
แล้วจะฆ่าแมลงฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยอีกไหมคะ
ไม่ฆ่าแล้ว
จะรำคาญไหม
ไม่รำคาญแล้ว
เป่าปัดปัด
อืม
อ่าให้ปัดปัดเอานะคะเขาก็หนึ่งชีวิตหนึ่งจิตวิญญาณ
ใช่จ้ะ อ่า
พระคุณเจ้าให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่โกรธจะไม่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ก็ตามเพราะสัตว์ใหญ่ทำให้เป็นโรคที่ร้ายขึ้น
ใช่จ้ะ อืม ไอ้ไอ้ตอนเนี้ยเราหมดสิทธิ์แล้วล่ะ
ไม่ได้หมดสิทธิ์หรอกค่ะมีพระจำนวนมากเลยที่ฆ่า
พวกสัตว์พวกนี้
พระคุณเจ้ารู้ไหมว่าในนรกอ่ะพระมากที่สุดเลย
อืม
พระคุณเจ้าลองฝึกมโนมยิทธินะไปท่องนรกนะโอ้ยจะเห็นพระทั้งนั้นเลยที่ลงนรก
คนเนี่ยศีลห้าข้อกันยังตกแล้วนี่สองยี่สิบเจ็ด
แล้วนี่
สองยี่สิบเจ็ด
สิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดน่ะพระคุณเจ้าทำได้ครบไหมคะ
เยอะ
ไม่ครบอ่ะ
ไม่ครบ
ไม่ครบอ่ะ
เพราะฉะนั้นจึงต้องไปเยี่ยมนรก
มากกว่า มีได้มากกว่า
ถึงได้มากกว่าเพราะบอกถ้าไม่แน่จริงอย่าไปบวชไงถ้าไม่มั่นใจเอาแค่ศีลห้า
อืม
แล้วศีลห้าพระคุณเจ้าทำได้ไหม
ได้
ทุกวันนี้หลังจากบวชเป็นพระมาเนี่ยเคยตียุงไหมคะ
อ๋อ เอา แต่ต่อไปนี้จะไม่เอาแล้วอ่ะอืม
อ่าทีนี้ถามอีกข้อพระคุณเจ้าเคยโกหกไหมคะ
แต่โกหกเนี่ยมันก็คงจะมีมั่งอะเนาะ
จ้ะเพราะฉะนั้น
คล้ายๆไอ้เขา ถามอะไรเราเนี่ยแต่ไม่ใช่เรื่องของของเราหรอกเรื่องของคนอื่นนะของ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ยเราก็ต้องบอกปัดเป่าเขาไปกลัวจะมีเรื่องมีราวอะไรกันอย่างเงี้ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นศีลศีลก็โหวก็แหว่งนะศีลห้ายังไม่ครบแต่โกหกเนี่ยพระพุทธองค์ท่านอนุญาตว่าบางอย่างไม่บาปเช่นพระพุทธองค์ท่านก็เคยโกหกเช่นพระพุทธองค์เห็นพรานล่าสัตว์
ภายในวัดน่ะนะ อ่า อืม
วิ่งผ่านมานะคะเห็นหมูวิ่งผ่าน ท่านไปนายพรานก็วิ่งตามมาแล้วก็มาถามท่านว่าเอาเห็นหมูผ่านมาทางนี้ไหมไปทางไหนพระพุทธองค์ท่านก็เคยโกหกว่าไม่เห็น
อืม อืม
นะคะ อันนั้นท่านบอกว่าเป็นการหยุดยั้งการฆ่าได้บุญอานิสงส์สองต่อนะหนึ่งไม่ต้องพรานคนนั้นน่ะก็ไม่ต้องฆ่าหมูใช่ไหมคะ คือหมูแล้วก็สองหมูก็ไม่ต้องตายนะคะได้บุญอานิสงส์ตั้งสองชั้นนะคะซึ่งถ้าหากว่าการโกหกไม่ทำให้ใครเสียประโยชน์ก็ไม่บาปนะคะแต่ถ้าทำลายประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยบาปแน่ๆคุณเตี้ยมีอะไรจ๊ะ อาหารเสร็จแล้วใช่ไหม คุยมาถึงตอนนี้หายคันแล้วยังคะ
ไม่คันนะตอนนี้ไม่คัน
เห็นไหมว่าเชื่อยังอ่ะ เมื่อกี้ยังบอกคันอยู่เลย ใช่ไหมคะ
จ้ะ
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าถ้ารับปากรู้ตัว ก็จะ ไม่คัน
อืม
แล้วการไม่คันนี้ทำไมถึงเกิดขึ้นโดยฉับพลันทันทีพระคุณเจ้าทราบไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบ เดี๋ยวบอกเลยนะคะหนึ่งเพราะพระคุณเจ้าตั้งใจจะเปลี่ยนกรรมของตัวเอง กรรมที่ทำมาเนี่ยรู้แล้วว่ามันเป็นบาปพระคุณเจ้าก็ตั้งใจว่าจะไม่ทำอันนี้เป็นบุญที่ใหญ่มากที่ทำให้ไม่คันนะคะสองเป็นเพราะพระคุณเจ้าเชื่อในเรื่องบาปบุญคุณโทษ
อืม
เชื่อว่าที่หายเป็นเพราะว่าพระพุทธเจ้าแสดงฤทธิ์
อ่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้เอ่ยพระนามมาทั้งหมดแสดงปาฏิหาริย์สฟิงค์ที่อยู่ตรงนี้ด้วยแสดงปาฏิหาริย์ให้เห็นไงว่าถ้าตั้งใจก็จะให้หายคันเดี๋ยวนี้ลองหายดูเล่นๆหรือจริงๆก็ได้นะคะแล้วก็พระคุณเจ้าได้มาร่วมบุญนะคะด้วยปัจจัยใช่ไหมคะ
อ่า
ด้วยปัจจัยตั้งห้า